ของเข้าแล้วครับผม เครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่รุ่น 42V ของ nakita ตัวใหม่ครับ มาพร้อมการปรับโฉมใหม่ ก้านสีทองสวยงามเลย เป็นรุ่นเขาควายนะครับ ทรงเดียวกับเครื่องตัดหญ้าน้ำมันเลย ดู รุ่นนี้ใส่แบตเตอรี่ 2 ก้อนนะครับ รุ่น 42V ที่ต้อมใส่อยู่เป็นแบต 10 แอมป์2ก้อน ถ้าใส่ก้อนเดียวจะใช้งานไม่ได้นะ จะกดไม่ติด ปึ๊บ ต้องใส่พร้อมกัน 2 ก้อน เพราะรุ่นนี้เป็นรุ่น 42V เป็นรุ่นใหญ่ครับผมยิ่งใช้งานกับตัวแบตเตอรี่ 10 แอมป์ของ nakita 2 ลูกเนี่ยชั่วโมงกว่าๆสบายๆเลยครับ และรอบจัดด้วย ความแรงไม่แพ้เครื่องตัดหญ้าน้ำมันเลยครับ พี่ๆท่านใดที่รออยู่นะ เครื่องตัดหญ้าแบตเตอรี่ 42V ตัวใหม่ของ nakita ตัวนี้คุ้มมากครับ ตัวเก่าต้อมยังใช้งานอยู่เลย ตัวนี้ของใหม่เข้าแล้ว พี่ๆท่านใดสนใจ พิกัดอยู่ในตะกร้า ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ต้อมด้วย เดี๋ยวคลิปหน้ามารีวิวตัดโหดให้ดูกันเลยครับ นี่ 2 ตัว 42 กับ 21 ไว้มาดูกันครับผม